Surprise, motherfucker.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในAudition Mobile นะฮะเล่นในโทรศัพท์ แต่นี่ผมเอามาเล่นในคอม โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเล่นในคอมมันเป็นยังไง นี่ผมใช้เมาส์คลิกตลอดเลยนะ โอเค 135ใช่ปะวะเอ้ยไม่ใช่ดิ คนหาห้อง มันค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มัน น่าจะเป็นตัวโปรแกรม BlueStacks อะครับ มันเลยรู้สึกช้าๆ โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามา อยู่ในห้องแล้ว อันนี้คู่เต้นผมเอง อันนี้เราจะเล่นในโหมด Bubble นะครับ เป็น ระบบเป็นแบบธรรมดา อาจค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ โอเค เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เล่นในคอมจะกดลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันกด2มือไม่ได้อะ ค่อนข้างยากนะฮะ เอ้า มิด เวรกรรม โดนแซงชัวร์เลย อุ๊ย มาตอนไหนไม่บอก โดนแซงเลย ตอนนี้เรานำมาเป็นที่1แล้วครับ คะแนน 59,000 เฮ้ยเหลืออีกครึ่งนาทีจบแล้ว เอ้ามิดเวรกรรม เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ชนะครับ ด้วยคะแนน 80,000 เย้ เอาละฮะ อันนี้ก็จะมารีวิวเรื่อง ระบบแต่งงานของAudition นะครับ เดี๋ยวรอคู่ผมสร้างห้องก่อน เดี๋ยวจะ กดเข้าไปดู เอาละฮะ ตอนนี้ห้องแต่งงานขึ้นแล้วครับ เราสามารถกดเข้าไปได้ เราจะเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับ ข้างในห้อง แล้วทำไงต่อวะ เราต้องทำไงต่อเอ่ย เดี๋ยวเข้าไปปะ ฮะ แล้วพอหลังพิธีเริ่มแต่งงาน 58 นาที โอ้ my god เดี๋ยวจะตัดเข้าไปตอนที่เริ่มพิธีนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในโหมดแต่งงานแล้วฮะ จริงๆไม่ใช่รอ 40 กว่านาทีครับ 7 ไม่ใช่รอ 50 กว่านาที คือครบ 8 คนมันก็สามารถกดเข้ามาแต่งงานได้เลยนะครับ แหมผมเฟี้ยว นะฮะ เกมนี้ก็คือไม่ต้องเติมก็สามารถมีของแคสถาวรนะครับ ทุกวันนะฮะจะมีการให้เช็คอินแล้วก็ ออนรับของนะครับ แล้วก็มี lucky draw จะเป็น หมุนๆนะครับ หมุนๆแล้วจะสุ่มของฮะ บางทีอาจจะได้ของดีถาวรเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ แล้วมีขึ้นบนหัวด้วยเจ้าบ่าว เจ้าสาว สำหรับเจ้าสาวคนนี้ผมก็เจอได้5ทีครับแต่งงานเลย ก็แต่ว่าก่อนที่จะแต่งงานนะครับต้องไปขอเขาคบครับแล้วก็เต้นกับเขา10รอบให้ แต้มความสนิทมันครบ100ครับ ถึงจะเข้ามาแต่งงานได้แต่งงานก็คือต้อง มีบัตรงานแต่งครับ เติมซื้อ150มั้งครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน มีคนโปรยดอกไม้นะฮะ มีสักขีพยานด้วย แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเอาอ่าน <laughs> มิตรสหายทุกท่านภายใต้พิธีมงคลสมรสอันศักดิ์สิทธิ์ฉันขออวยพรให้คู่ บ่าวสาวทุกท่าน อยู่ด้วยกันไปจนแก่ขนาดนั้นเชียร์ อ้าวกูไปตอบตอนไหนว่ายินดี <laughs> ว่ายินดี เป็นสามีของคุณหรือไม่ ยินดี บัดนี้ขอประกาศว่าทั้งสองฝ่ายเป็นสามีภรรยากันแล้ว มีเข้าห้องหอไหม <laughs> น่าก้มคุกเข่า เป็นไงครับ สวมแหวนเรียบร้อย มีจูบกันด้วย <laughs> อะไรอะจับหน้าอกเหรอ <laughs> โอ้มีโบกมือ มือเป็นง่อยอะครับ คนบ้าไหนใส่ชุดนี้แต่งงานวะทุเรศอะ <laughs> สรุปก็คือได้เป็นสามีภรรยากันแล้วโอ้โหโคตรเท่เก็บรูปไว้ ขึ้น loading เย่เก็บภาพให้อัตโนมัติครับไม่ได้ถ่ายเลย ทำไงต่อ อ่ะ สำหรับร้านค้านะครับก็คือ จะเป็น เหมือนร้านค้าออดิชั่น ในคอม PC แล้วนะฮะแต่ว่าในโทรศัพท์แม่ง แพงหน่อยไม่ใช่แพงธรรมดาโคตรแพงเลย นะครับก็คือถ้า เราเติม50บาทเนี่ยเราก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คอนะ ใช่ป่าวะ ต้องเข้าไปดูนะครับ ก็คือมีระบบเติมเงินผ่าน MOL ด้วยนะฮะ มี TrueMoney One2Call แล้วก็ C Card Z Card ที่คืออะไรก็ไม่รู้ ก็คือ 50 บาทจะได้ 500 M คอนนะครับ 90 100 1 300 500 1000 โอเค เราจะมาดูราคา ของนะ ของที่มันแพงๆ เอาแบบแพงที่สุดเลยนะ เดี๋ยว มันมีอยู่ไม่กี่ชิ้น แม่งโคตรแพงเลย ไม่ใช่แพงธรรมดา แพงชิบหาย มันอยู่แถวไหนวะ นี่สมมติวันนี้เราซื้อไปปุ๊บ 5,300 นะครับ อันนี้ 5,300 ไม่ใช่ซื้อแล้วถาวรนะ อันนี้คือ 5 วัน 7 วัน 30 วันอย่างเงี้ย ผมกดเข้าไปซื้อตรงนี้ปุ๊บ 7 วัน 30 วันถาวร 30 วันราคา 1,590 ถาวรจะเป็น <laughs> 4,770 ครับ โคตรแพงเลย 50 บาทได้ 500 47,000 เท่ากับ 4,700 อันนี้คือเขาสามารถหักเปอร์เซ็นต์จากเงินแคชธรรมดาเราได้ก็คือเงินตรงนี้นะครับ สีม่วงนี้เราสามารถหักได้ในเกม คือหักไป มันก็จะตกอยู่ที่ 3,160 บาท 3,860 บาท โคตรแพงเลยดูดิ นะฮะ 3,860 บาทนี่ถ้าไปเติม Audition ในเซิร์ฟ PC นี่คงแบบ โอ้โห เหี้ยโคตรเทพเลยอะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือรีวิวให้ดูคร่าวๆแค่นี้ไปก่อนนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ